สว้ามต่างของพงด9190และ94นะคะหลายๆคนสงสัยนะคะว่าวันนี้นะคะถ้าเรามีรายได้ไอ้แบบสแสดงรายการของทางกรมสปการสารพัดแบบเนี้ยมันจะต้องยื่นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้มีคําตอบให้นะคะง่ายๆเลยค่ะถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้แค่เรื่องของประเภทที่1ก็คือเรื่องของเงินเดือนเท่านั้นนะคะรายได้ทั้งปีที่เกิดขึ้นขนหนือมกราถึง31ธันวานแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องยื่นแบบที่เรียกว่าแบบพองดอก91ให้กับทางกรมสัมภากรภายใน1มกราถึง31มีนาของปีถัดไปสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ หนึ่งมกราถึง3าเธันวาปี6 5ถ้ามีรายได้ประเภทเงินเดือนเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วเราเป็นคนโสดรับเงินได้ะคะ่ะเกิน1 0, 2 0 0 0 0 0บาทและถ้าเรามีคู่สมรสนะคะจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็รับรายได้นะคะเกิน2 0, 2 0 0 0 0 0บาทก็ต้องไปยื่นแบบแสดงรายการภายใน1มกราถึง31มมีนาของปี66สํสำหรับเงินได้ประเภทที่1นนะคะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้นะคะ่ะเราเองมีเงินได้ะคะ่ะประเภทที่ ถึงประเภทที่8นะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคอนโสดแล้วรับเงินได้ค่ะเกิน60,000บาทขึ้นไปหรือถ้าสมมติวันนี้คุณมีคู่สมรสนะคะรวมกันแล้วปรากฏว่ารับเงินได้เกิน120,000บาทขึ้นไปคุณก็จะต้องยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าพองอด90ให้กับทางกลมสัมพากรภายในมกราถึงมีนาของปีถัดไปสำหรับตัวพองอด94นะคะมันคือเงินได้ครึ่งปีแรกือแต่1่มกราถึงมิถุนายนอย่างเงี้ยค่ะ we <laughs> สำหรับคนที่มีเงินได้ประเภทที่5ถึงประเภทที่8เท่านั้นถึงจะต้องไปยื่นนะคะให้กับทางกรมสรรพากรภายในยกรกฎาคมถึงกันยาในปีนั้นคือถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่จะเป็นต้องยื่นครึ่งปีอะคะ่ะถ้าวันนี้จะต้องยื่นครึ่งปีอะเราเองเป็นคนโสดเงินได้ของเราอะคะ่ะเกิน6 0 0มืหรือเปล่าและถ้ามีคู่สมรสอะคะ่ะเงินไดอะคะ่ะมันเกิน1นึ0 0 0สอบาทไหมและนี่ก็คือความต่างของพอบดก้ากหและ94นะคะถ้าอยากรับสา สารความรู้ดีๆสามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธีบายนวลวันเช็กเอ็ก e ์เค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปสาระวิดีโอใหม่ๆสามารถกดติดตามได้ที่ไอซี่ท์เทค e อ p e r t ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวนเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ